กุหลาบสีม่วงค่ะทุกคน ปีนี้เรามาทัน สวยมาก สีม่วงกำมะหยี่ สวยสุดๆเลยค่ะ หอมมาก อันนี้คือสายพันธุ์ที่หอมมากๆเลยนะคะ สักดอกไหมคะทุกคน น่ารักมาก